สวัสดีครับผม ก็เสร็จอีกหนึ่ง เครื่องนะครับ เครื่องนี้ส่งไป ไปจังหวัด พัทลุงใช่ไหมน้องหมาก โอเค
ไม่นคร
ไม่ไม่ส่งแล้วที่กระบี่ส่งแล้ว อันนี้จังหวัดพัทลุงนะครับผม ก็รูปทรงก็อันนี้ลูกค้าสเปคมาแค่ช่องเดียวนะฮะ อันนี้ ก็รุ่นใหม่ๆนี้ผมจะทำเป็นสองขานะครับผมมีฐานเรียบร้อย ก็เหมือนเดิมฮะ ของเราจะเน้น ความ เรียบฮะ ให้เรียบงานให้ ให้เรียบเรียบเน้นการ ใช้ เน้นในการ ใช้มากกว่านะขอให้ใช้ได้ใช้งานได้จริง ใช้งานได้ยาวๆ งานของเราต้องให้มีความแข็งแรง ลูกค้าสั่งไปนี่ใช้กันยาวๆเลยฮะ สามารถเป็นมรดก ให้ ลูกให้หลานได้ เพราะว่าผมก็ เคยใช้อุปกรณ์ที่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆแบบนี้มันก็ มันชิ้นละไม่เท่าไหร่ก็จริงนะ ราคาชิ้น เจ็ดสิบแปดสิบแต่ว่าต้องเปลี่ยนบ่อยๆสิบชิ้นมันก็แปดร้อยอันนี้ เรา อยากให้ลูกค้าสั่งไปชิ้นเดียวคือจบ หลายคนก็ไม่ค่อยชอบเปลี่ยนเครื่องมือบ่อยๆนะบางทีมันกำลังทำงานอยู่เกิดหักเกิดงอเกิด เสียหายเงี้ยมันก็เสียอารมณ์ อันนี้ของผม ให้ใช้กันไปยาวๆเลยฮะ คลิปนี้ไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับผมคลิปนี้แต่ผมก็ทดลองไปแล้ว เมื่อวานตอนเย็นๆก็ไม่ได้ทำคลิป ก็อันนี้ก็ทำสีให้เรียบร้อย ก็สวยงามฮะ กระทัดรัดไม่เล็กไม่ใหญ่ เมื่อกี้ ตอนแรกก็ว่าจะรีวิวให้ดูสักสองสามลำแต่แต่ผมทดลองแล้วโอเคใช้งานได้จริง ใช้งานได้ดี ผลงานออกมาสวย ไม่ยุ่งยาก รวดเร็วทันใจ อากาศมันร้อนนะก็เลยไม่ ไม่ได้รีวิวให้ดูนะเครื่องนี้ส่งไปพัทลุงนะ ก็ขอบคุณลูกค้านะที่ไว้วางใจในแบรนด์ของเรา ผมก็จะเน้นทุกเครื่องนะฮะไม่ได้ จะเน้นทุกเครื่องเอาจน จนเราพอใจถึงจะปล่อยออกไปแต่ละชิ้นนะครับ หากเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ยังไงก็ช่วย แชร์แชร์ให้เข้าถึงคนที่เขา มีอาชีพทางด้านนี้หรือว่าสนใจอาชีพนี้เผื่อเจออยากให้เขา ผมก็อยากให้เขาได้เห็นเครื่องมือชิ้นนี้เพราะว่ามันจะช่วยในการทำงานแล้วก็เบาแรง งานหากไม่เหนื่อยจนเกินไปงานที่เราทำจะทำให้เรารักงานนะแล้วก็อยาก ออกไปทำงานออกไปค้าขายทุกวัน แต่หาก งานอะไรที่มันเหนื่อยเกินไปพอ พอถึงเวลาจะลงมือเกิดความเบื่อหน่ายมันก็เบื่องานก็ไม่อยากทำ เมื่อก่อนผมก็เป็นเช่นกันนะ พอจะคั้นอ้อยปุ๊บโอ้ยต้องปอกอ้อยอีกแล้วเราใช้วิธีเก่าๆมันช้าแล้วก็มัน มันไม่ทันใจเราอะผมเลย ผลิตเครื่องนี้ขึ้นมาก็กว่าจะมาถึงตรงนี้ก็ อัปเดตมาหลายครั้งอะแต่ตอนนี้รู้สึกจะนิ่งแล้ว แต่ผมจะพัฒนาให้มีความแข็งแรงแล้วก็รูปทรงที่มันกระทัดรัด ให้มันสมส่วนนะเครื่องนี้ก็โอเคฮะ เครื่องนี้ก็ไปพัทลุงควนควนขนุนนะครับผม ก็ อันนี้ก็เดี๋ยวก็จะให้ เด็กไปส่งนะ โอเค ก็ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนก็ไม่ค่อยไปไหนก็เนี่ยครับ ทำแปลงปลูกผักปลูกอะไรนะ อันนี้ก็ลงมะเขือยาวมะเขือถั่วฝักยาว ก็ปลูก อยู่บ้านฮะ อากาศร้อนไปไหนไม่ไหวก็อยู่บ้านปลูก ต้นไม้ ปลูกผักสวนครัว ต้องทำแปลงผักแต่ว่านะต้องเอาดินอื่นมาใส่สักหน่อยอันนี้ดาวเรือง อันนี้ก็เป็นดินใน ในร่องมะพร้าวนะ ดินที่ผม เอาทางพร้าวอ่ะ เอาทางพร้าวใส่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 ไปผมย่อยสลายมาปุ๊บเนี่ยครับเราก็เอามาปลูก เราก็เอาเราก็ไปขุดเอามาแล้วก็มาปลูกรู้สึกว่าดินจะดีนะเพราะ สังเกตต้นดาวเรืองนี่ ขนาดเราไม่ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนี่ยก็รู้สึกต้นมันอวบใหญ่แล้วก็เขียวดี พอผมเห็นว่ามันดาวเรืองมันเจริญเติบโตได้ดีก็ลองปลูก มะเขือฝัก ฝักยาวนะกับ พวกถั่วพวก กวางตุ้งฮ่องเต้อะไรพวกนี้เนี่ยก็ช่วยก็เอาทางพร้าวมาคุมๆไว้ช่วยเพราะแสงแดดมัน ร้อนเกินนะช่วงนี้ร้อนจัดนะ อ่า มีปลูกอ้อยไว้นิดหน่อยนะตรงไหนที่ปลูกได้ก็ปลูกนะ เนี่ยทุเรียนก็จะไม่รอดนะไม่กล้าลง ไม่กล้าลง เอาไปปลูกนะถ้าเอาไปก็น่าจะตายแน่นอนนะก็เลยอนุบาลไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อน ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะรอดนะนี่ตายไปหลายต้นแล้ว ก็ประมาณนี้แต่บ้านผมไม่ค่อยนู่นเท่าไหร่เพราะผมจะ เว้นต้นไม้เอาไม้ป่าปลูกต้นไม้เนี่ยฮะ ต้นว่านี้ก็จะช่วยได้เยอะเลยเนี่ยช่วงก็จะไปร้อนเอาตอนเที่ยงเที่ยงทีเดียว เนี่ยสองสองสามต้นนี้เอาอยู่ พอช่วงบ่ายก็ด้านนี้ก็จะเป็นก็ไม่ร้อนมันจะมีร้อนอยู่ช่วงที่ตะวัน ตอนเที่ยงนะฮะบ้านผม อันนี้ก็ ข้างหน้าด้านหน้าเป็นถนนนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะก็ยัง ก็รู้สึกคิดว่าเออคิดถูกแล้วตอนนั้นที่เรา เลี้ยงต้นไม้ป่าไว้ เลี้ยงต้นไม้ไว้ก็จะเต็มไปต้นต้นไม้นะดูสวนผม ก็ เราก็คาดการณ์แล้วว่าสักวันหนึ่งต้องร้อนหูหูดับตับไหม้แน่เพราะว่าอากาศร้อนนี่มันเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ปีนี้รู้สึกว่าจะเยอะหน่อย นะฮะ อ่า ถ้าเพื่อนเพื่อนสนใจ เครื่องปอกอ้อยก็ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้เพื่อนเพื่อนก็โทรมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะ แต่ว่าถ้าจะเพื่อนเพื่อนมีเครื่องไม้เครื่องมือก็ลองลองทำเองดูก่อนนะเนี่ยก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรฮะ แต่หากเพื่อนไม่มีเวลาขี้เกียจทำแล้วก็ไม่อยากจะไป ไม่อยาก ขี้เกียจทำแบบนี้ก็อยากจะ มีไว้ใช้เลยก็สั่งผมมาได้นะผมจะทำให้นะ โอเค คลิปนี้ก็ขอ จบคลิปแค่นี้เดี๋ยวก็มี ก็ค่อยลงไปเรื่อยๆนะครับผม ใครที่เข้ามาดูก็ช่วยผมกดติดตามกดแชร์ให้หน่อยนะ เผื่อจะได้เข้าถึงผู้คนเยอะๆก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ผมใช้เองนะใช้เองแล้วใช้ได้ดีก็อยากจะให้ เพื่อนๆร่วมอาชีพ มีไว้ ใช้ด้วยนะเพื่อเพราะจะทำให้เขาได้เหนื่อยน้อยลงแล้วก็ได้ ทำงาน อย่างมีความสุขนะครับ สวัสดีครับผม